ร้ายหรือดีแต่ใดมาบทด้วยกรรมวจีวาจาให้ทุกนั้นใสสว่างแสงกระจ่างบนศาสตร์ของดารา
พันพยากรณ์พันพยากรณ์พันพยากรณ์
กราบสวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์กลับมาอีกแล้วดาวพฤหัสย้ายดาวพฤหัสมีความสำคัญกับทั้ง12ราศีแต่ละราศีจะเป็นเช่นไรโปรดติดตามพี่น้องลัคนาราศีตุลนะจ๊ะคือจริงๆอะผมกัตพรในการถ่ายแล้ว <laughs> นะโอ้ยนะแต่ก็โอ้โห request กันมานะอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะจริงๆมีอีกหลายราศีเลยนะก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าผมพอจัดเวลาหาได้บ้างอย่างเงี้ยก็จะพยายามถ่ายให้มันครบๆนะซึ่งกูไม่เคยทำได้สักทีเรื่องนี้นะมีทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจและคอมเมนต์กวนส้นตีนนะฮะคอมเมนต์กวนส้นตีนก็ปกติฮะไอ้พวกมีปากก็พิมพ์ไปอะไรพวกเนี้ยช่างมาเถอะผมไม่ค่อยแคร์ผมกลับขอบพระคุณท่านที่ให้กำลังใจในการถ่ายอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความเข้าใจในตัวผมด้วยขอบพระคุณจริงๆนะครับนะเอาละครับพี่น้องตุลครับนะก็ทำไมพี่น้องตุลถึงได้ request หนักๆอย่างนี้นะ <laughs> มันมีเหตุมีผลด้วยหนึ่งก็คือดาวพฤหัสอ่ะก่อนหน้าเนี่ยนะครับเขาเป็นราชาโชคราชาโชคโอ้ยเฮียแม่งเดี๋ยวปากกาใหญ่จังวะเดี๋ยวนะ ประมาณนี้ดีแล้วเอาใหม่พฤหัสครับ พฤหัสเป็นราชาโชคราชาโชคเล็งลัคนาท่าน ฟุบปั๊วอย่างนี้การที่พฤหัสเล็งลัคนาท่านยังไงมันก็ต้องดีชมชื่นชมกันระเนระนาดไอ้ห่าผัวช่วยเหลือหุ้นส่วนดีนู่นนี่นั่นผู้ใหญ่ถุยลิ้นเหลวผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือบลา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 บางท่านจะรู้สึกว่ากูไม่เห็นได้รับเลยวะถูกไหมมันขึ้นอยู่กับว่าในภพเนี้ยในปัจจุบันตำแหน่งเนี้ยท่านมีดาวอะไรลอยอยู่ด้วยเนี่ยเสาร์เปล่าอย่างเงี้ยฮะ อาทิตย์นะอาทิตย์คู่มิตรแล้วนะอังคารว่ารวดเร็วทันสมัยมันอยู่ที่ว่าดูกำเนิดท่านเป็นเช่นไรแต่ว่าโดยองค์รวมปั๊บก็ถ่ายกันไม่เกินนี้นะพฤหัสเล็งลัคนายังไงก็ต้องดีดีเรื่องอะไรโอ้ความฉลาดเฉลียวพฤหัสราชาโชคความฉลาดเฉลียวนะมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆผัวช่วยเมียช่วยหุ้นส่วนช่วยลงทุนได้บาบาบาเละเทะหมดเลยทั้งหลายทั้งปวงนี้จะเปลี่ยนแปลงและจบสิ้นลงในวันที่ เอ้าไอ้ห่าที่ขึ้นอย่างนี้แหละเดี๋ยวนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บย้าย1 พฤษภาไปถึง8 พฤษภาปีหน้า1 ปี พฤหัสย้ายออกจากปัตตานีไปอยู่ตำแหน่งไหนครับไปอยู่มรณะเอาละพูดทุกครั้งแจ้งทุกครั้งแล้วก็ยังคงพูดต่อไปว่ามรณะไม่ได้แปลว่าเฮีย มรณะแปลว่าจบสิ้นก็ได้เปลี่ยนแปลงก็ได้ทางไกลก็ได้บลาบลาบลาแล้วแต่ในระบบโหรจะถือว่าดวงตกพฤหัสเป็นมรณะพฤหัสอธิบายให้ความหมายของผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่ได้การศึกษา หรือแม้กระทั่งโชคลาภวาสนาโชคลาภเทวดาประจำตนว่าไปอันนี้ผมไม่ได้พูดในความหมายจริงๆของเขาเลยว่าพฤหัสสำหรับพี่น้องตุลเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เพื่อนสังคมเป็นเจ้าเรือนอริปัญหาการแก้ไขเอาละมาดูตัวพฤหัสตำแหน่งอย่างนี้ก่อนพฤหัสตำแหน่งนี้เป็นมรณะมีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอาจจะง่ายกับการเจ็บป่วยป่วยไข้ได้ นะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านให้ความเคารพนับถืออยู่อาจจะหมดสภาวะอำนาจลงเพราะเป็นมรณะหรืออาจจะไกลตัวท่านมากขึ้นห่างไกลมากขึ้นหรืออีกอย่างหนึ่งคือถ้าในแง่ของเทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่าครูบาอาจารย์เทวดาเป็นมรณะห่างไกลตัวท่านสังเกตอะไรไหมครับว่าพอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้คือคนที่คุ้มกะลาหัวเราอยู่เนี่ยเป็นมรณะสิ่งเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยคือท่านจะไม่ได้รับคือตัวช่วยท่านหมดไป เนี่ยผมทำอย่างนี้แล้วกันเนี่ยอ่านง่ายๆนี้ ไม่มี ตัว ช่วยแต่ว่าถ้ามองในแง่ที่ดีนะพฤหัสเองก็มีความหมายของอริอยู่ อริเป็นมรณะนะปัญหาจบสิ้นลงเรื่องราวต่างๆที่เคยค่อนแคะมีปัญหาเงาะแงะมาก่อนเคลียร์ลงเคยเป็นหนี้เป็นสินเคลียร์ได้สู้และได้มาหรือในความหมายของอริที่แบบกำปั้นทุบดินเลยคือศัตรูเนี่ยแหละเป็นมรณะศัตรูแพ้ภัยศัตรูแพ้มองอย่างนี้ก็ได้แต่มันก็จะมีเงื่อนไขอีกเหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มองตำแหน่งนี้เรามองเป็นในส่วนของสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงแทนตัวนี้เจ้าเรือนเป็นอย่างนี้นะพฤหัสเดี๋ยววงเล็บให้ สหัชชะมันเป็นมรณะเพื่อนเป็นมรณะอย่างเงี้ยท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสังคมเพื่อนฝูงเปลี่ยนออกอาจจะไปอยู่ต่างประเทศย้ายบ้านย้ายที่ทำงานมีการเปลี่ยนแปลงทำให้บรรยากาศ atmosphere ของท่านเปลี่ยนแปลงไปส่วนใหญ่จะทายอย่างนี้หรืออีกนัยยะหนึ่งทายแบบที่เหี้ยนะถ้ามันติดเสียแล้วนะเพื่อนไม่ดีคนรอบๆตัวคนใกล้ๆตัวสังคมรอบตัวมักจะสร้างปัญหาให้ท่านแต่ส่วนใหญ่จะไม่ทายแบบที่สองส่วนใหญ่เราทายอย่างนี้นะฮะว่าท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงเพื่อนฝูงมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าพฤหัสเข้าตำแหน่งมรณะเนี่ยมีอะไรดีไหมมันก็พอทายได้ว่ามีเพราะพฤหัสท่านจะเล็งเข้าตำแหน่งการเงินปั๊ว การเงินกระดุมพระการเงิน พฤหัสก็เลยสามารถที่จะคุ้มกะลาหัวเรื่องการของท่านได้อยู่ในระดับหนึ่งอันนี้ถือว่าดีนะครับแต่ว่ามันดีแบบมรณะมรณะพฤหัสไม่ค่อยมีแรงอ่ะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยโหนี่ราชาเลยนะ ราชาโชคสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องระมัดระวังก็คือเนี่ยแหละครับอย่างที่แจ้งไปว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีเจ็บป่วยป่วยไข้มีปัญหาได้นะหรือว่าตัวท่านเองก็มีอาการเปลี่ยนแปลงเพื่อนฝูงสังคมคนรอบตัวเปลี่ยนแปลงไปซึ่งมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากแต่ไอ้ดาวรองจริงๆวันนี้ผมอยากจะมาพูดแค่ดาวพฤหัสอย่างเดียวเพียวๆแต่ดาวรองมันต้องพูดด้วยเพราะว่าค่อนข้างจะมีผลกับท่านเยอะพอสมควรมาไล่ทีละตัวเลยดาวเสาร์ปึ๊บปึ๊บเสาเจ้าเรือนอะไรครับพันธุพันธุที่อยู่อาศัยสุขภาพบาบาบายกเข้าปุตตะ ปุตตะเอาละ ถามว่าดีไหมถ้าจะหลับหูหลับตาทายให้แม่งดีนะอย่างเงี้ยก็ถ่ายว่าเฮ้ยท่านมีโอกาสได้บ้านได้รถนะพันธุบ้านที่อยู่อาศัยสุขภาพเป็นปุตตะได้อะไรใหม่ๆนะแต่ว่าเฮ้ยเสาตำแหน่งนี้มันพินทุบาทแต่ว่าดวงมันแตกนะไอเก็บพินทุบาทไปละแล้ววิภูมิทั้งโสราปัญจกรกฎาพุธเก้าจันทร์กชิวาเป็น8สุด7อาจารย์เจ้าวรนิรันดร์แปลว่าอะไรแล้ววิพระอาทิตย์ภูมิอังคารทั้งโสราแปลว่าเสาด้วยปัญจะแปลว่า5กับลัคนานับจากลัคนาไป5ราศีมีไหมละวิภูมิทั้งโสราพุธเก้าจันทร์ชีวาไว้ก่อนนะเอาตัวนี้แหละอ่ะเดี๋ยวนับลัคนาแต่ตุลมีอะไรนับไปดิ1 2 3 4 5เห็นไหมนะ5พอดีเลยแปลว่าเสาเป็นอะไรร้อนนิรันดร์ฉะนั้นปั๊บเนี่ยจะทายดีเนี่ยมาตรฐานมันไม่ได้ท่านทายดีไม่ได้แต่ที่อาจารย์ทายให้กำลังใจน่ะกูเข้าใจไม่เป็นไรเข้าใจมึงแต่ทางกลับกันน่ะก็ต้องทายเผื่อไว้ก่อนว่าอย่างน้อยพันธุเป็นพินทุบาทอย่างปุตตะอย่างเงี้ยหนึ่งต้องทายแน่ๆเลยคือท่านระมัดระวังเรื่องของบริวารลูกหลานนะลูกน้องรุ่นน้องน้องหลานลูกอาจจะแปลว่าสุขภาพลูกหลานบริวารเสียหายหรือเขาอาจจะมีปัญหาทำให้เข้ามาหาเราเราจำเป็นต้องแบกรับโอบอุ้มช่วยเหลือเขาก็เป็นได้อีกตัวนึงที่ไม่ทายไม่ได้เหมือนกันคือพระราหูพระราหูที่เจ้าเรือนพันธุเลยตัวนี้เลยเนี่ยเจ้าเรือนเขาเป็นราหูนะราหูไปอยู่อริราหูคือภพปุตตะที่เสาเข้าไปอยู่เนี่ยเขาอยู่อริด้วยเข้าใจไหมฮะบริวารเป็นอริด้วยแปลมันยิ่งย้ำความหมายเลยว่าศัตรูเนี่ยหรือคนที่อายุน้อยกว่าจ่อจะให้โทษหรือการริเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยเฮียมึงห้าม ทายไปได้ยังไงควรเริ่มอะไรใหม่ๆมันทายไม่ได้อาจารย์ดูดีๆนะไอ้ราหูตัวเนี้ยมันอยู่ฉากนะฉากดาวเสาร์นะเนี่ยมันเพื่อนกันนะมันอยู่ใกล้กันไม่โทษไอ้เฮียเสามันเป็นพิทุบาท ไม่ไล่ไม่ไล่ทายไม่ได้แต่ไม่เป็นไร กรณีปุตตะเป็นอริอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังแค่นั้นเองฮะไม่ต้องไปกังวลอะไรไร้เหลียวมากมายฉะนั้นพอดาวที่ให้อิทธิพลในเรื่องที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยอยู่เอ็นฝั่งนี้เพียบในทางกลับการดาวพฤหัสที่จะคุ้มครองท่าน ก็เสือกเป็นมรณะอีกพี่น้องตุลปีเนี่ยมันเป็นปีที่ท่านต้องระมัดระวังอะไรหลายๆเรื่องและที่สำคัญมึงอย่าลืมนะพระเสาร์ที่อยู่ตำแหน่งอย่างเงี้ยพิทุบาทอย่างเงี้ยมันฉากสี่โดนพฤหัสจรฉากสี่โดนภพการเงินซึ่งเป็นเจ้าเรือนอยู่แล้ว เนี่ยมันมีปัญหา มันมีเดชะโชคดีชิบหายที่พระอังคารเจ้าเรือนการเงินจริงๆของท่านเนี่ยไอ้เอาสินเงินดีกว่า ปีเนี้ยเดินดีไม่มีพ่องไม่มีขยับมันก็เลยพอไปได้แต่ว่าเนี่ยบวกกับพฤหัสมันเล็งช่วยแต่พอเสามันฉากสี่โดนพวดอย่างเงี้ยมันมีปัญหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าไปฟังว่าเฮ้ยไอ้ห่าผมจะช็อตขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นหรอกครับสุดท้ายมันผ่านไปได้แต่ว่าท่านต้องเข้าใจว่าปีนี้การเงินท่านไม่ได้เปรี้ยงปร้างไม่ได้ลวดล่วงมากท่านก็ต้องใช้เงินด้วยความระมัดระวังถ้าให้แนะนำแบบมีความชัดเจนก็คือผมไม่แนะนำให้ลงทุนไม่แนะนำนะครับใครแนะนำเรื่องของมึงแต่กูไม่แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ยถ้าพยายามไม่เป็นได้จะดีถ้าเป็นอยู่แล้วก็อย่าไปเป็นเพิ่มนะฮะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเคลียร์กันไม่ค่อยได้ในช่วงปีนี้อย่างน้อยๆขี้หมาขี้หมาเลยเนี่ยท่านนั้นก็ต้องรอให้ดาวพฤหัสยกเข้าตำแหน่งสุภะก่อน สุภะอยู่ตำแหน่งนี้อันเนี้ยข้อยังชั่วหนีออกมาแล้วไม่มีปัญหา และคำถามก็คือแล้วอย่างนี้ถ้าสถานการณ์เป็นเช่นนี้ดูแล้วมันรู้สึกโอ้โหห่อเหี่ยวดูหนักหน่วงรุนแรงถามว่าสรุปหนูจะผ่านไปได้ไหมคืออย่างที่ว่าแหละครับเราทายรายปีคือการสรุปรวบยอดรวม1ปีถูกไหมฉะนั้นไอ้ช่วงปีเนี้ยมันไม่ใช่เฮี้ยทั้งปีเว้ยมันพอมีอยู่บ้างอย่างเงี้ยอาการเงินงานการเงินเดือน45วัน45วันพระอังคารเดือน45วัน45วันโป๊ะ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 ดาวการเงินเข้าปัตตนิเล็งลัคนามาตรฐานเปรี้ยปละเป็นเกษตรช่วงประมาณวันที่2ถึง3มิถุนา ขึ้นไป45 วันเนี้ยอย่างน้อยๆการเงินท่านเปรี้ยงแน่อันนี้สบายใจได้นะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการทำงานก็เดินดาวพุธก็เดินดีตลอดทั้งปีไม่มีปัญหาฉะนั้นไอ้ที่มีปัญหาจริงๆน่ะส่วนใหญ่หลักๆเลยนะครับมันเกิดจากที่ว่าเสาร์ไม่ใช่ผมผิดไอ้เหี้ยไม่ใช่ ราหูเสาร์ และพฤหัส เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ดาวเล็กมีผลกระทบแต่ก็แค่1 ปีเองฉะนั้นปี67นี้พี่น้องตุลก็ต้องระมัดระวังถามว่ารุนแรงไร้เหลียวขนาดไหนมันไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเป็นปีที่ท่านไม่ควรจะประมาทอะไรใดๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างมั่นใจก็คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านปีนี้แข็งแรงดีครับนะท่านมีใจสู้ท่านสู้ได้ท่านลุยได้ทั้ง action ได้แต่ทุกอย่างทั้งปวงที่ผมบอกไปก็คือท่านต้อง action ด้วยความระมัดระวังไม่ต้องไปกลัวขี้หดตดหายโดนขู่จะหงอหัวมุดท่ออยู่แล้วไม่ใช่แค่เพิ่มความระมัดระวังเพิ่มดูแลบิดามารดาพ่อแม่เพิ่มมีสติรอบคอบใช้พุทธจริตในการพิจารณาไต่ตรองที่ดำเนินชีวิตต่อไปปลอบใจนิดนึงพฤหัสมรณะเนี่ยจริงๆแปลมรดกก็ได้นะพฤหัสเป็นสีจรนะก็อาจจะได้มรดกได้เงินก้อนใหญ่ได้แบบปุบปับฉับพลันนิดนึงครับเนี่ยก็อันนี้ลืมพูดนะนึกขึ้นได้พฤหัสเป็นมรณะตัวเนี้ยบางท่านอาจจะมีเรื่องของคดีความ เรื่องของฟ้องร้องการตั้งกรรมการสอบพฤหัสจะให้ความหมายของการเรียนนะพูดไปดูดาวไปก็พยายามนึกว่าจะพูดอะไรอีกการเรียนการสอบการศึกษาพวกเนี้ยท่านอาจจะเรียนยากขึ้นเนี่ยหรือว่ารู้สึกว่าโอ้โหกูไม่ค่อยสนใจเรื่องวิชาการกูอยากจะ action กูอยากจะบู๊อย่างเดียวเรียกว่าบุญไม่เอาบู๊อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ท่านก็ต้องรู้อย่างนี้แล้วก็พยายามโฟกัสเรื่องวิชาการให้มากขึ้นท่านใดที่ถามอาจารย์หนูมูอะไรดีคะเฮียแล้วแต่มึงเลย <laughs> อันนี้แล้วแต่ไม่ว่ากันนะโดยส่วนตัวปั๊บวิธีแก้ที่ดีที่สุดของผมก็คือมีสติรู้ล่วงหน้าแล้วเอาไปวางแผนใช้ให้ได้ปีเดียวครับเดี๋ยวก็หมดแล้วครับขอพี่น้องตุลเฮงๆตลอดทั้งปีรอดพ้นโพยภัยทุกประการครับผมชอบอกชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด follow ทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทั้งแอปแดงแอปดำแล้วก็แอปฟ้ามีไลฟ์สดทุกสัปดาห์สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในส่วนของแอปฟ้าแล้วก็แอปดำได้เลยนะครับผมครับขอบพระคุณ
เหนือกว่าน้ำทะเลพ้นคลื่นบนประภาคารสืบด้วยบารมีสีสู่บูรพาจารย์คาถาศักดิ์มหาจักรปราบทุกเดรัจฉานวิชาพระครูศรีติภาคอุจจาวิราชกษัตริย์ประสิทธิ์ฤทธาเผยซึ่งคำทำนายฉายภาพคำประภาครสื่อด้วยศาสตร์วิชาที่นำมาไทยชมธนาพรเสียงนี้มันจะเกลียดเหมือนนกหวีดของจราจรเดินชีวิตระวังให้คนที่ฟังคำพยากรณ์
โอมอัมพุอัมภัยอำนาจในสวงปวงฟ้าเสกให้พ้นมนภัย ธรรมะทำไมตีกลหรือมิตรอย่างชีวิตผ่านชีวิตดนชัย
สืบด้วยสถิติใช้วินิจคิดพิจารณาบอกทุกสิ่งด้วยศาสตร์เพื่อขจัดปราบวิบัตินานาร้ายหรือดีแต่ใดมาบทด้วยกรรมวจีวาจาให้ทุกนั้นใสสว่างแสงกระ จากบนศาสตร์ของดารา
พันพยากรณ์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 